เข้าป่าหาหน่อไม้จ้า
วันนี้มิวสิกจะมาเอา
หน่อไม้
ดอกไม้ครับวันนี้มิวสิกจะ ท่องอยู่ในยูทูบครับ
เออมิวสิกเอาไปทำอะไร เอาไปแกง
ครับแต่ว่าผมดังไฟไม่เป็นนะครับ
<laughs> โอเค วันนี้ได้กี่หน่อ ได้สองหน่อ แล้วก็ได้ขาด้วย นี่บรรยากาศ บรรยากาศป่าหน่อไม้นะคะทุกคน ป่าหน่อไม้มิวสิกมาหาหน่อไม้ได้หน่อไม้แล้ว น้องทำอะไรครับ ได้หน่อไม้แล้วน้องทำอะไร
ตัดของเล่น
เล่นของเล่น บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย นิวสิเอาดอกไม้มาต้มให้ยายครับ
เอาเอาขึ้นเอาขึ้น
หน่อไม้ไม่ใช่ดอกไม้ ไหนดูสิ
ทุกคนครับ
อุ้ย
ดอกไม้
ได้มาเยอะไหมลูก
ไม่
เอาไม่ ไหนแกงใส่อะไรบ้าง อันนี้คือ บวบ
บวกรักเข่
บวบ อันนี้คือเห็ด
เห็ดจิต
ฟาง
ฟัง
อย่าลืมกด
เดี๋ยวบอกไปแม่
กดอะไร
กดเข้าไปให้มิวสิก
กด
กดพูด
ไม่ได้
ไลค์
ดังๆ พูดดังๆ เดี๋ยวไปซื้อใหม่อ่ะพูดดังๆ
กดอะไร
ถ้าไปให้มิวสิกด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย แกงหน่อไม้น้องมิวสิกนะ